เข้ามาในบ้านแม่ไม่มองหน้าไม่รับไหว้อย่างงี้ซื้อของมาให้ เรียกพี่แม่บ้านอะเธอมาเอาไปกินเลยแงะ
ต่อหน้าเลยอย่างเงี้ยเหรอคะโหดมาก
เหมือนละครปะ
เหมือนละคร
เสร็จแล้วอะสมมติอยู่ในกองถ่ายใช่ปะพี่มิกมาหาที่กองก็มาเสร็จปุ๊บมีคนอื่นนั่งด้วยเธอจีบมันหน่อยสิมันว่างมันยังไม่มีแฟน
อุ้ย
อ้าว อะไรก่อน
โหดมาก
ดีมาแล้ว5ปีถึงดีจนสุดท้ายคือแบบ9ปีแล้วนะที่ มีนักข่าวมาสัมภาษณ์ใช่ป่ะแล้วแม่ก็จะเป็นแบบ
ค่ะ
มาถามว่าแบบเธอให้สัมภาษณ์ไปแล้วเธอจะแต่งงาน หนูยังไม่ได้พูดเขาแค่บอกว่าพี่มิกอะแค่บอกว่าเหมือนแบบก็คุยกันบ้างเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่ได้
อืม อื ม
คุยเป็นเรื่องเป็นราวแม่นี่แบบไม่ใช่เดินมาคุยอย่างนี้นะเข้าห้องน้ำอยู่ทำธุระ
ค่ะ
แม่เคาะประตู มึงเปิดประตู
<laughs> ต้องคุยตอนนี้
มึงเปิดประตูคุยตอนนี้มึงบอกเขาแล้วมึงจะแต่งงานมึงขอกูหรือยังเงี้ย
อืมอืม
บอกยังแม่ใจเย็นๆอย่าเพิ่ง หนูยังไม่ได้บอกคือเขาถามมาหนูก็ต้องตอบไปว่าก็มีคุยแต่ก็ยังไม่ได้ตกลงอะไรอะไรอะไรเงี้ยคือแม่เขาแบบ
<laughs> อย่าเพิ่ง อืม
แม่เป็นคนแบบ อยากรู้ต้องรู้